ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาอยู่กับ โคเบโคนะครับ เครน 25 ตัน นี่ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานของ ศิลาพลด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในครับว่าเครน 25 ตันโคเบโคเนี่ย เขาใช้ระบบทำงานเป็นยังไง สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ
ได้ครับได้ครับ
<laughs> รีวิวให้ดูหน่อยครับว่า ตัวเนี้ย
บูเบโก้ครับบูเบโก้
ระบบ โกเบโก้ วิธีการทำงานระบบการทำงานเป็นยังไง
ระบบ ก็มีสตาร์ทเครื่อง
อ่ะแป๊บหนึ่ง โอเค
สตาร์ทเครื่องนะครับ
ตัดเครื่องแล้ว
สตาร์ทเครื่อง ตัวนี้จะเป็น
ฝั่งนี้อ๋อเป็นระบบล้อ
ก็ ปกติเหมือน
โอ้คล้ายๆกัน
คล้ายกับไททานโน
โนฝั่งนี้
ฝั่งนี้จะเป็น low high
อ๋อสับ low high ตัวนี้
ครับ
ไอเนี้ย
ตัวนี้จะเป็น ล็อกเบรก
โอ้เบรกครับ
ล็อกสอง ไอ้นี่ล็อกหนึ่งนี่ปล่อย
โอเค
ล็อกหนึ่ง
อันนี้เป็นล้อหลังใช่ไหม
ล้อหลัง
โอเค
ไอ้พวกนี้จะเป็น
เออ
balance
โอ้ตัว balance ตัวปรับ balance อยู่ตรงนี้
ครับตัว balance อันนี้ตัวขึ้น
หน้าจอ
หน้าจอ เปิดวิดีโอปุ๊บ วิดีโอจะมีสองตัว
โอ้ไอตัวนี้
ถ้าเข้าตัวนี้ปุ๊บ
旋回は自動で止まりません。
โอ
นี่
้
มี
นี่แบบนี้เลย
สาวญี่ปุ่นคุยให้
มีสาวทักทายด้วย
ทั้งวัน
อันนี้ตัว
ไอ้ตัวนี้
เซตขา
สิบขา นี่จะเป็นตัวออก
อันนี้เซต อ๋อตัวยืดขาตัว
ครับแล้วกดตัวกลาง ตัวนี้จะเป็นขาขึ้น สองตัว ไอ้ขาลงขาลงสองตัว
อ๋อครับ อ๋อ
แต่ตัวนี้จะเป็นขาขึ้น สลับมาหน่อย
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นขาเข้า
โอ้ เอาตัวนี้
ขาเข้า
คล้ายๆกับ คาโต้
คล้ายๆกับคาโต้ครับ
ตัว แต่ตัวใหม่ๆอะเนาะตัวหน้า
ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวฝืน
อ๋อ
ถ้าเราฝืนมันจะไวหน่อย ถ้าไม่ฝืนมันจะ ช้าไปนิดนึง
แล้วกุญแจไว้ทำไมครับกุญแจเนี่ย
กุญแจ
ดอกกุญแจเนี่ย
นี่ก็ไม่ทราบกัน
ไม่รู้ไม่ทราบ ไม่ทราบนะครับ
เพราะมันเสียบ
ถามไว้ถาม
มาอยู่ตั้งนานแล้วครับ มันก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัวนี้ก็เป็น
ฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว
เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นยืดบูม ไอ้
ตัวนี้ยืดบูม
ยืดบูมท่อนแรก
ตอนแรก
かましです。
ถ้าท่อนสองท่อนสามเราก็ดึงมา
อ๋อมัน
伸縮ミスです。
แล้วก็ออก
かましです。
ถ้าเข้าก็เหมือนกัน
อันนี้ ถ้าเข้าก็กดเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็ตั้งบูม
ไอ้นี้ก็เป็นสวิงตั้งบูมนอนบูมเหมือน M5 ครับ
แล้วมีตัวจิ๊บสับมาด้วย เราต้องดึงตัวไหนก่อนไหม
มี ตัวไหนครับ
ต้องบังคับตัวจิ๊บอะถ้าเราจะใช้จิ๊บ
จิ๊บน่าจะเป็น ตัวนี้มากด ตัวจิ๊บ
ฝั่งนี้ก็เป็น
ตัวนี้ก็เป็น นอนบูม
นอนบูม
แล้วก็ ล็อกเล็กล็อกใหญ่
ล็อกเล็กล็อกใหญ่ตัวนี้ก็ล็อก
ตัวนี้ก็ล็อก
ขวานตัวนี้ก็ล็อกเอว
ไม่เยอะนะครับ ล็อกเอว
โอเคครับโอเคครับ
ก็ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณที่ให้รีวิว ก็นานๆจะมาเจอสักทีหนึ่ง
อาร์โน
พอได้รีวิวให้ FC ได้ดูครับขอบคุณมากครับผมโอเคครับได้เวลาไปทำงานแล้วไปเลยครับไปเลย รอดูก่อนครับ ลืมถามชื่อเลย ลืมถามชื่อเลยชื่ออะไรครับผม
ชื่อสมิงครับ
อะไรนะ
สมิงครับ
สมิง
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ โอเค เก็บขาแล้วครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อสงสัยอะไรยังไงเดี๋ยว จะมา บอกอีกทีนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็ ทักเข้ามานะครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาให้ได้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทีมงานศิลปพลที่มาให้รีวิว25 ตันโก เบโก้นะครับโกเบโก้โกเบโก้นะครับคันนี้ก็อ่านจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอเคขอจบคลิป ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันในคลิป ถัดไป หรือ มีคลิปอะไรดีๆก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆชาว ขับเครนนะครับ มาได้ดูได้ชมกัน อันนี้ก็จะเป็นรถรุ่นเก่าแล้วนะครับเนาะ ถามว่ารถก็ยังใช้ได้ดี โอเคนะครับได้เวลาออกไปทำงานแล้ว ได้เวลาออกปฏิบัติงานแล้วครับผมไป ครับทุกคน